อ่าสวัสดีค่ะสาวๆนะคะอย่าเพิ่งตกใจเนาะวันนี้นะคะปิ่นก็จะมาเน้นย้ำ อ่าในส่วนของสรรพคุณและวิธีใช้เจ้า Prinhairmask Organic Three in One ตัวนี้นะคะสรรพคุณว่าดียังไงเนาะวิธีใช้ใช้แบบไหนก่อนแรกเลยสรรพคุณนี่เลยค่ะช่วยเร่งผมยาวภายในสิบสี่วันนะคะหลังจากวันที่ใช้เนาะแล้วก็สองช่วยบำรุงและรักษารากผมนะคะให้แข็งแรงนะคะเพราะว่าเจ้าตัวนี้จะมีส่วนผสมของรากโหระพาเนาะ รากโหระพานี้จะไปช่วย ช่วยในการบำรุงและรักษารากผมนะคะให้แข็งแรงเนาะถ้ารากผมแข็งแรงก็จะทำให้ผมหลุดร่วงได้ยากขึ้นนะคะแล้วก็นี่เลยสี่ลดอาการอับชื้นของหนังศีรษะได้นะคะตัวนี้ไม่ทำให้หนังศีรษะมันด้วยเนาะแล้วก็ห้าไร้รังแคกวนใจค่ะ หกเลยสามารถตัวเนี้ยช่วยซ่อมแซมนะคะแล้วก็ฟื้นฟูในส่วนที่ผมแห้งเสียแตกปลายนะคะที่เกิดจากการทำเคมีบ่อยๆนั่นเองนะคะ แล้วก็วิธีใช้ง่ายนิดเดียวนะคะเพียงหมักทิ้งไว้หลังสระเพียงสามนาทีเนาะตัวนี้นะคะ ง่ายไหมหมักทิ้งไว้หลังสระเพียงสามนาทีค่ะแล้วก็จากนั้นก็ล้างต่อด้วยน้ำสะอาดเนาะแล้วก็สองเนี่ย Prinhairmask ออร์แกนิกตัวนี้นะคะสามารถใช้ควบคู่ กับการอบไอน้ำได้ด้วยนะคะตัวนี้จะดีมากนะคะสำหรับคนที่ผมเสียเยอะเนาะแล้วก็ต้องการการฟื้นฟูแบบเร่งด่วนตัวนี้ช่วยได้เยอะจริงๆค่ะ มีสองขนาดด้วยนะคะให้เลือกนะคะขนาดที่ปิ่นถืออยู่นี้จะเป็นขนาดห้าสิบกรัมเนาะราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท และอีกหนึ่งขนาดคือขนาดหนึ่งร้อยกรัมค่ะแบบหลอดเนาะราคาจะอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนั่นเอง สาวๆคนไหนนะคะที่สนใจจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ สมัครเป็นตัวแทนเนาะขายสินค้ากับเราก็สามารถ inbox มาหาปิ่นได้เลยโดยตรงนะคะตาดจันก็จะรับพิจารณาเป็นพิเศษเนาะก็ รับจำนวนจำกัดด้วยนะคะ แล้วก็ สุดท้ายแล้วนะคะอยากจะฝากไว้เนาะว่าสาวๆนะคะที่กำลังมองหาเนาะวิธีบำรุงผมนะคะที่ว่าผมเสียไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็ตามลอง Prinhairmask ออร์แกนิกตัวนี้ดูสักครั้งนะคะแล้วคุณจะรู้ ว่ามันดียังไงนะคะการันตีจากปิ่นเลยค่ะผู้ใช้จริงเนาะนี่ขนาดผมเพิ่งสระเสร็จนะคะ นี่ผมนี่ไม่ได้อ่าไม่ได้ไดร์ไม่ได้รีดเลยนะคะ ค่ะแล้วก็เป่าลมเย็นเนาะพอผมแห้งนะคะแล้วก็มาออกคลิปโชว์กันเลยทีเดียว ค่ะก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทิ้งท้ายไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ